ตอนนี้สินค้าเรามี 2 ชนิดนะครับ มีกะหรี่ปั๊บกับมีถั่วทอด ถ้าเราต้องการแพ็คสินค้าตัวไหนนะครับ ให้เราเลือกที่ Memory ที่เราต้องการใช้ได้เลย แต่ว่าเราต้องหาค่าจริงก่อนนะครับ อย่างกะหรี่ปั๊บผมล็อกเป็น Memory ที่ 1 นะครับ ผมก็จิ้ม Name ที่ 1 เพื่อที่จะเลือกแพ็คกะหรี่ปั๊บนะครับ เสร็จแล้วก็กดโหลดออกมาใช้งาน กด Confirm แค่นี้ครับ ระบบเครื่องคือ รองรับสำหรับกะหรี่ปั๊บของเราแล้วนะครับ เพราะว่า เราต้องหาค่าก่อนสินค้าตัวนี้เราจะล็อกเป็น Memory ไหน นะครับ พอเราล็อกได้เสร็จคราวนี้เวลาใช้งานก็ กดง่ายๆเลยครับ ภายใน ไม่เกิน 5 วินาทีครับ เครื่องใช้งานได้เลย พอเขาจะตัดระบบในการส่งสินค้านะครับ ที่เราต้องเคยปรับตรงนี้ตอนนี้คือจะไม่มีความเร็วใบมีดไม่มีนะครับ แล้วก็ความยาวซองไม่มีครับผมเพราะเราใช้เป็นการล็อก memory ไว้แล้ว โอเค นะครับ อย่างตอนนี้กะหรี่ปั๊บก็คือแพ็คเสร็จเรียบร้อย นะครับ พอเราจะเป็นแพ็คถั่วทอดนะครับ เราก็เข้าที่โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Memory 9 ที่เราล็อกค่าไว้นะครับ จิ้มใน 9 กด Enter กดโหลดมาใช้งาน Confirm นะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ครับถั่วทอดพร้อมแพ็คทันที โดยที่ ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะมาปรับตั้งค่าใหม่ทุกครั้งเหมือนเครื่องรุ่นเก่าครับ อันนี้คือข้อดีของเขาเลย ครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือ2 Memory นะครับ ที่เราล็อกค่าเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยภายในแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ ลูกค้าจะต้องมีการ ปรับความยาวหน้าจอ ปรับความเร็วใบมีดนะครับ slow fast ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องปรับระยะส่งสินค้าที่ตรงนี้ที่เราดันเข้าและหมุนนะครับ ที่ให้ pusher เดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่ถ้าเป็น servo motor ตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับ เราเซตค่าทุกอย่างผ่านหน้าจอ นะครับ หน้าจอเราเซตค่าทุกอย่างเลยทั้งความยาวซองระยะส่งสินค้ามาที่หน้าจอ เสร็จแล้วข้อดีอีกอย่างนึงคือจะเป็น Memory ล็อกค่าได้ถึง 99 โปรแกรม นะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็ว